ผมอ่ะยิ่งใกล้
<chuckles>
จะมีการโหวตนายกข่าวคราวก็เข้มข้นนะฮะตลาดหุ้นก็ผันผวนแต่วันนี้วิ่งขึ้นมาได้
ค่ะ อืม
พี่อาทิตย์ช่วยวิเคราะห์เลยฮะเชิญฮะ
อืม ครับก็พักเรื่องการเมืองไว้สักแป๊บหนึ่งอะนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันอีกทีวันที่13นะจริงๆวันนี้ก็มีให้ลุ้นแหละนะครับก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วกกตจะว่ากันยังไงต่อนะครับเอาประเด็นของภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยโอเคหุ้นเนี่ยขึ้นได้แหละนะฮะทุกคนก็คงได้เห็นภาพอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ถามว่ามันจะได้ขึ้นไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคำถามที่เกิดขึ้นตามมานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหตุผลนะฮะที่ผลักดันให้ดัชนีตลาดหุ้นบ้านเรา เปิดกระโดดขึ้นมาเนี่ยก็เป็นภาพ ส่งนะฮะจากต่างประเทศที่มันดูค่อนข้างสดใสนะฮะโดยเฉพาะในฝั่งของสหรัฐอเมริกาและก็ฝั่งของจีนในช่วงเช้าวันนี้ด้วยนะครับฝั่งของอเมริกาก็เป็นในเรื่องของเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านออกมาพูดในทิศทางเดียวกัน ก่อนหน้านี้ไม่เคยพูดเลยนะฮะว่าดอกเบี้ยเนี่ยใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยออกมาพูดในทำนองคล้ายๆกันเนี่ยถึง3ท่านนะครับพูดง่ายๆคือมีสร้อยตามมาก่อนหน้านี้จะพูดแค่บอกว่าเฮ้ยฉันจะขึ้นดอกเบี้ยต่อนะฮะอย่างน้อยก็ขึ้นอีก
อืม
1-2 ครั้งนะครับแต่ไม่มีสร้อยต่อท้ายรอบนี้นี่มีสร้อยต่อท้ายบอกว่าถึงแม้ว่าฉันจะขึ้น 1-2 ครั้งเนี่ยแต่มันก็ถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นแรงส่งสำคัญนะครับที่ทำให้ ฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยขึ้นดีตัว US Bond Yield ก็ตอบสนองในทางลบถูกไหมฮะตัว US Bond ทั้ง10ปีแล้วก็2ปีก็ปรับตัวลงนะครับทีนี้มาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับในฝั่งของจีน
ค่ะ
นะถ้าเราดูจากตัวเลขเศรษฐกิจนี่แย่มากนะฮะเมื่อวานนี้ตัวเลขเงินเฟ้อก็ลงมาอยู่ในระดับ 0%
ค่ะ
นะฮะถ้าพูดง่ายๆก็คือใกล้เข้าสู่ภาวะเงินฝืดเต็มทีแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่า เงินเฟ้อต่ำเกินไปก็ไม่ได้ดีนะครับเศรษฐกิจเนี่ยดูแย่ดูอุปสงค์มันไม่มีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางรัฐบาลจีนก็
ค่ะ
มีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะครับถามว่ามาตรการนี้มันดูยิ่งใหญ่อลังการไหมมันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรนะครับก็คือเป็นการขยายมาตรการช่วยเหลือภาคอสังหาเนี่ยที่มันแย่ๆเนี่ย
ค่ะ
ออกไปอีก1ปีนะครับทีเนี้ยความหวังของตลาดมันไม่ได้หยุดแค่นั้นหรอกนะครับพอมันเริ่มเห็นมาตรการหนึ่งออกมาเนี่ยก็ต้องมีความหวังต่อว่าเอ๊ะมันจะมีมาตรการ2 3 4ต่อมาหรือเปล่านะฮะโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนี้ของจีนเนี่ยมันจะมีการประชุมเครดิตบูโรนะครับของคณะสมัชชาใหญ่ของจีนนะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งความหวังเหมือนกันว่าเอ๊ะนะครับน่าจะมีมาตรการเศรษฐกิจแบบใหญ่ๆออกมาให้เราได้ลุ้นกันนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังที่เข้ามา support บรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้นะครับรวมไปถึงเดลต้าด้วยนี่เป็นปัจจัยเฉพาะตัวนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
<laughs> หลุด็แคสใช่ไหม
ก หลุดจาก cash balance
กล่าว
นะครับเก็งกันมาแล้ว2วันถูกไหมฮะตั้งแต่วันศุกร์เมื่อวานนี้ก็เก็งนะฮะวันนี้ก็ยังไปต่อได้อีกก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่
ค่ะ ค่ะ
support ตลาดนะครับนี่คือภาพรวมเบื้องต้นก่อนทีนี้เนี่ยถามว่ามันขึ้นไปได้ไกลแค่ไหนนะครับก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
ผมมองว่าไม่ไกล
อืม
อืม
นะไม่ไกลนะฮะ upside จำกัดนะฮะเหตุผลเพราะอะไรนะครับเรื่องการเมืองก็เรื่องนึงแต่ถ้าเราดูในแง่ของตรรกะในการเทรดเนี่ยจะเห็นว่า volume การซื้อขายเมื่อวานเนี่ย30,000 ล้านเอง นะ 30,000 ล้านเนี่ยแสดงว่าคุณขึ้นมา6จุดเนี่ยการปรับขึ้นของคุณเนี่ยค่อนข้างเปราะบางนะครับคือพร้อมลงนะครับพูดง่ายๆคือพร้อมลงนะครับถ้ามีอะไรเข้ามานิดๆหน่อยๆก็คือพร้อมปรับตัวลดลงได้ทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าการปรับขึ้นของ
อืม ครับ
SET Index รอบนี้เป้าไม่ไกลฮะ นะวันนี้ผม
ครับผม
ให้ไว้2แนวแล้วกันนะ
เดี๋ยวพี่อาทิตย์ช่วยแชร์กราฟให้เห็นด้วยเลยครับครับ
ค่ะพี่
เอ้ามันไม่ขึ้นเหรอ
อ่าฮะฝากหน่อยครับผม
ค่ะอืมอืม
ไปยังครับ
มาแล้วครับเชิญครับ
มาแล้วค่ะ
โอเคอ๋อมันต้องกดเพิ่มอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับทีนี้ในแง่ของ SET Index นะครับวันนี้เนี่ยนะครับเรามอง แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอดึงโปรแกรมเขียนจอขึ้นมาก่อน
ครับ
นะฮะ
มาแล้วครับ
ค่ะ
ก็แนวต้านแรกนะครับอยู่ที่ไฮเดิมของแท่งนี้เป็นแท่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสนะครับคือ 1,505 จุดครับคุณแสบ
ค่ะ
ครับ 1,500
ครับก็คือโซนตรงนี้แหละโซนตรงนี้เลยนะครับโซนที่ดัชนีกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้นะครับ 105 จุดตรงนี้นะครับ
อืม
นี่คือต้านแรกนะครับส่วนต้านที่2เนี่ยคือแนวเส้นค่าเฉลี่ย25
อ่า
วันตรงนี้ครับนักลงทุนก็คือ 1,510
ค่ะ
ครับผม
คิดว่าวันนี้ไม่ผ่านนะครับน่าจะอยู่โซนตรงนี้นะครับ
อืม
ด้วยปัจจัยก็คือวอลลุ่มการซื้อขายน้อยเกินไป 2 การเมืองยังมีความไม่แน่นอนรออยู่ข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ทำยังไง ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อืม
ขึ้นไปใกล้โซน2โซนนี้แบ่งขายครับไม้แรกก็คือแบ่งขายตรง1505ตรงนี้ครับ และอีกไม้หนึ่งก็คือ1510
อืม
ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็แบ่งขาย
นะครับ
อือฮึ
<laughs> โอ้โหนี่ก็ใกล้จุดขายแล้ว
โอ้โหใกล้แล้ว
นะฮะ
ครับ
อ้าวนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำตามนี้แล้วกันนะฮะแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
แนวรับนะครับไฮเดิมของเมื่อวานนะครับอยู่ที่1495แล้วกันครับไม่ใช่ไฮเดิมเอาเป็นราคาปิดเมื่อวานนะครับเป็น1495นะครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะกรอบนี้ไปก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
หุ้นที่น่าสนใจครับ
หุ้นแนะนำวันนี้นะครับเราเลือกเป็นธีมของผลประกอบการนะครับคือวันนี้ต้องบอกว่าธีมหุ้นของบ้านเราหรือว่าหน้าหุ้นในการเล่นเนี่ยค่อนข้างเปิดนะเพราะว่าปัจจัยมันส่งมาจากต่างประเทศเนี่ยหลายปัจจัยนะครับมันเอื้อให้เราสามารถเก็งกำไรได้หลายกลุ่มหลาย
ค่ะ
sector แต่วันนี้เรายังเน้นเป็นแบบ play safe อยู่ก็คือเน้นแบบเฮ้ยอะไรจะดีก็หรือไม่ดีก็ไม่เป็นไรเราเน้นในเรื่องผลประกอบการเป็นหลักซึ่งเราเลือกมาให้เนี่ยคือตัวเซเป้
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับ เซเป้เนี่ยนะครับอานิสงส์ช่วงนี้คืออะไรก็คือกำไรสุทธิ Q1 ว่าดีแล้ว all time high แล้ว Q2 จะยิ่ง all time high ยิ่งกว่า Q1 อีกนะครับพูดง่ายๆคือกำไรเนี่ยยังเป็นขาขึ้นนะครับแต่ราคาหุ้นเนี่ยยังไม่ได้ทำ
ค่ะ
high
อืม
นะครับรอบนี้มีการพักตัวลงมาอยู่ช่วงหนึ่งกลัวในเรื่องของการเก็บภาษีน้ำตาลในฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นตลาดหลักของตัวเซเป้นะครับแต่ว่าถ้าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยประเด็นในเรื่องของภาษีน้ำตาลเนี่ยมันดูคลี่คลายลงไปเนี่ยนะครับราคาหุ้นที่อ่อนตัวลงมาตรงนี้ผมว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปอีก ก็อย่างน้อยๆก็คือทดสอบ high เดิมของเขาบริเวณตรงนี้นะครับแถวๆ90 บาท นะครับบนสมมติฐานของกำไรสุทธิที่ยังทำ all time high อยู่ นะครับถามว่า all time high มาจากอะไรก็คือจากเรื่องของยอดขายที่เป็นช่วง high season นะครับในช่วงไตรมาสที่ 1 ไตรมาสที่2นะครับในเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบที่เป็นขวด PET ลดลงตามราคาเม็ดพลาสติกนะครับราคาน้ำตาลก็ปรับตัวลดลงนะครับ ไตรมาสที่ 2 ที่ 3เนี่ยยังดีต่อไหมยังดีต่อเพราะว่าตอนนี้สภาพอากาศร้อนมากแล้วตอนนี้เนี่ยทางเซเป้ก็ส่ง ไอ้พวกเครื่องดื่มตรงนี้นะครับไปขายที่ตลาดยุโรปเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับสถานการณ์ตอนนี้คือค่าความร้อนในยุโรปเนี่ยสูงที่สุดในรอบหลายสิบปีนะอย่างเช่นอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าอากาศปีนี้ร้อนมากที่สุดในรอบ140 ปี
อืม
นะครับซึ่งเซเป้เนี่ยก็เป็นตลาดทำตลาดในอังกฤษด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะได้อานิสงส์เชิงบวกต่อนะครับค่าเงินบาทอ่อนค่าก็ได้ด้วยเพราะว่าเซเป้เนี่ยส่งออกไปเนี่ย 80% ของรายได้รวมนะครับฉะนั้น เซเป้น่าสนใจในเชิงปัจจัยพื้นฐานให้เป้า110 บาทนะครับถ้าในเชิงของเทคนิคนะครับผมมองให้แนวรับอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย5วันแล้วกันนะครับบริเวณสัก 82.50 บาทนะครับตรงนี้นะครับเป็นแนวรับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะนะครับเซเป้ตัวแรกครับอีกตัวหนึ่งครับ
แนวรับนะครับส่วนแนวต้าน อีกตัวหนึ่งคือ GFPT แหมกำลังจะจำไม่ได้
อืม
<laughs> โอ้
ค่ะ
นะฮะ
ยติดปีกเลยนะ
เออ
GFPT ตอนนี้เนี่ยครับ
ค่ะ
แหมนะครับติดปีกก็จริงแต่ขึ้น ไม่ได้ติดปีกเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
ค่อยๆขึ้นมาทีละขยักขยัก
<laughs> ครับ
นะครับเทรนเนี่ยยังเป็นขาขึ้นนะฮะถ้าเราตีเส้นอย่างนี้นะครับเราก็จะเห็นภาพว่า เทรนเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับคุณมนต์แสบนะครับเนี่ยนะครับกรอบการเล่นเขาจะอยู่ในกรอบประมาณอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
การเคลื่อนไหวก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับคือชนแนวต้านด้านบนแล้วก็ไซด์ลงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะขึ้นไปทดสอบแนวตรงนี้ของเขาอยู่นะครับอันนี้คือในเชิงของ price pattern ประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับสามารถขึ้นมายืนเหนือเส้น200วันก็คือเส้นสีแดงตัวใหญ่ๆตรงนี้นะครับนักลงทุนเนี่ย ได้อย่างแข็งแกร่งด้วย นะครับเพราะฉะนั้นแนวรับนะ 12.7 เส้น200วันตรงนี้นะครับถือว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจในการเก็งกำไรสำหรับตัว GFPT ซึ่งแนวต้านแรกนะเอาแค่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะคือ 13.10 บาท นะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปเนี่ยก็คือไฮเดิมตรงนี้นะครับไม่ใช่ไฮเดิมเขาเรียกว่าอะไรกรอบการเล่นเนี่ยอยู่บริเวณสัก 13.50 บาทครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็เซเป้แล้วก็
อืม ค่ะ
GFPT ครับ
GPT ค่ะ
เชิญคำถามได้เลยครับพี่มนต์ครับ
มาแนวแนวแบบนี้ก็ต้องไปเถ้าแก่น้อยแล้วคะเป็นยังไง
คือเถ้าแก่น้อยเนี่ยก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ถามว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยอาการเสียไหมไม่คือรอบนี้ไม่ได้ขี้เหร่นะ
ค่ะ
อย่างน้อยๆก็ยืนเส้น200วันได้นะครับเซ็ตเนี่ยต่ำกว่าเส้น200วัน นะครับแต่เถ้าแก่น้อยเนี่ยรอบนี้เนี่ยมาดีนะครับถึงแม้ว่าจะขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วมีอาการแผ่วลงมาแต่เขาก็ไม่ได้หลุด200วันถูกไหมฮะ พอเทส200วันแล้วก็มีการขยับขึ้นแล้วก็ทำเขาเรียกอะไรจุดต่ำเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแสดงว่าในช่วงสั้นๆก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่
ค่ะ
นะครับในเส้นในตรงนี้นะครับสั้นๆเนี่ยมีโอกาสที่ขึ้นไป test 11 บาท
อือหือ
แล้วก็ 11 บาท 50 เป็นเป้าหมายถัดไปครับ
ค่ะ
ยังดีครับในเชิงของกราฟฮะ
อืม
ครับผม
อ่ะ
ถือต่อครับ
ค่ะแล้ววันนี้ล่ะคะเทรดวันแรกของเดลต้าค่ะทิศทางเป็นยังไงบ้างอะคะ
ที่หลุดแคสหลุดแคส
<laughs> ใช่ค่ะที่เขาหลุดแคสแล้วก็มาเริ่มเทรดอีกแล้ว
โอ้โห จริงๆไม่อยากคอมเมนต์เลยนะครับคือในเชิงพื้นฐานเนี่ยต้องบอกว่าทุกโบรกแนะนำขายหมดแหละนะครับโอเคในเชิงของเทคนิคเนี่ยเขากระโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อาจจะต้องรอนะครับรอให้เขามีการย่อตัวลงมานะครับถ้าเอา safe safe หน่อยก็รอเก็บบริเวณสักเส้น ค่าเฉลี่ย5วันก็ได้ก็คือ101 นะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
100นะครับเป็นตัวจิตวิทยาด้วยแหละนะครับตัวเลข100ถ้าเขายืนอยู่ค่อย follow ตามก็ได้ครับไม่ได้เสียหายครับ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่พี่อาทิตย์บอกนะก็คือมันก็แนวต้านบริเวณประมาณสัก 1,505 เพราะฉะนั้นเดลต้าก็ขึ้นไปเกือบแนวต้านอยู่แล้วพี่อาทิตย์บอกรอลงมาก่อนก็ได้นะครับอ้าวต่อฮะพี่มนต์ฮะ
ค่ะ แล้วก็ AOT ค่ะ
แหมคุณแสบเอาถ้าเซ็ตนี่เป็นดัชนีของเดลต้าเลยนะ
<laughs> ค่ะ
คือไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรวิเคราะห์เดลต้าตัวเดียวก็น่าจะรู้ภาพของเซ็ตใช่ไหม
โอเค
นะฮะ
ครับ
นะฮะ AOT นะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ยังพยายามที่จะกลับไปยืนเหนือเส้น200วันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เล่นสั้นๆอาจจะ wait and see ไปก่อนนะครับ
อืม
รอให้เขาเนี่ยกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้น200วันนะครับก็คือเส้นตรงสีแดงตรงนี้นะครับ แล้วค่อย follow ตามก็ได้ครับไม่ต้องรีบครับสำหรับตัว AOT นะครับ
ค่ะ
เส้น200วันอยู่ตรงไหนนะครับก็อยู่บริเวณสัก72 บาทครับ
อืมค่ะ
ครับผม
อ่า
อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่อาทิตย์ครับ
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ